เฮ้ย เน่ง
อะไรพี่เบิร์ด
ไม่ออกไปกินข้าวกินอะไรบ้าง นี่เห็นเช็ดอยู่นานแล้วเนี่ย
เนี่ย
อะไร
มานั่งนี่ดิ นั่งทานก็ไม่ได้สองคนนี้
ถามจริงเฮ้ยทำไมเช็ดได้ทั้งวันเลยวะ
อยากรู้อ่ะพี่
อ่ะ
ใบภูบอกเข้าไปเด้ทำไมพี่ต้องเช็ดทั้งวัน
ที่พี่เน่งเขาเช็ดก็เพราะว่า Honda Click หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ ใหม่ ขับขี่ในเมืองคล่องแคล่วซอกแซกดีแถมเครื่องยังแรงใครเห็นก็ชอบ
เฮ้ยเดี๋ยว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 นี่คือยังพูดมันเป็นธรรมชาตินะการพูดเนี่ยต้องพูดมันคล่องคล่องบอกเข้าไป
จำเอาไว้
ครับพี่
คนเราอะแววเข้าหูนิดเดียวทำงานวงการเนี่ยมันต้องเร็ว
นี่
นะ Honda Click จุกจิกยิงเลยเชียวปาดเปรียวว่องไวยังกับไวสายหมอกโอ้ยงงงงงงงกันไปเลยไหมล่ะสะบัดต่อไม่รอแล้วจ้าฮ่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 าวะโว้ยโว้ยปะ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 เนี่ย เก่าเกมเขาเรียกคนเก่าเกมพูดกันอย่างเงี้ย
น้ำมัน
พอพอหมดรอบ
เฮ้ยเดี๋ยว
จะแจกกันไม่ครบเลย
เออ
ยังไม่ได้กินเลย
พอพอหมดเวลา
เรานี่ก็เกินไปนะพี่เขาล้อเล่นดี
ๆพวกพี่ทำเป็นพูดดี
ทำไม
รับหลังแอบดูหนูเข้าห้องน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครแอบดู
ไม่รู้หนูเห็นไม่ทันเห็นหัวผุดผุดโผล่โผล่หนูเลยเอาแปรงสีฟันทิ่มตาไปแล้ววิ่งหนีไปเลยอ่ะ
ๆไอ้อุ้ยว่ะมึงอะโรคจิตเดี๋ยวมึง
ใครอยากให้รู้นะว่าพวกพี่อ่ะ
ไอ้แม่ น้ำกูล่ะ
ไปแปรงฟันมาเหรอนะค่อม
เออ
แล้วไม่ไปอยู่ที่ตาแปรงสีฟันอ่ะ
ตากูก็แปรงตากูเหลืองตากูเหลือง
โอ้แปรงขาว
บ้าเลยแปรง
พอหมดรอบไม่ต้องกิน
กูไม่อยากกินหรอกไปโอ้โห เจ็บมาก เดี๋ยวเลิก
พี่น้ำสวัสดีครับพี่น้ำพาเมร่าเบลเดน
ผู้ใหญ่มาเด็กลุกให้นั่งหน่อย
เฮ้ย
อะไรเล่า
ได้ครับได้ครับ
เฮ้ยทำไม
เป็นไง
สวัสดีครับพี่น้ำครับโอ้โหคิดถึงมากเลยไม่ได้เจอนานเลยวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญให้กับเราด้วยขอบคุณพี่น้ำมากเลยนะครับผม
ทุกคนเช่นกันนะคะที่เชิญพี่มาในวันนี้
ครับผมพี่ ไม่ออกนะ ออกวะออกวะไม่ออกไปข้างนอกเปล่า